สวัสดีครับผมจารึกนะครับ วันนี้นะครับจะพามาดูเจ้า Ford Everest ตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตนะครับผมตัวสปอร์ตตัวนี้นะครับการตกแต่งก็คือที่เห็นกันก็คือแต่งสไตล์ของวิเตอร์นะครับผมแล้วก็กระจังหน้า ford ขนาดใหญ่นะครับตัวสปอร์ตตัวนี้ครับจะมีตัว ไม่ได้บวกแพ็กเกจนะครับตัวนี้บวกแพ็กเกจนะครับอีก ห้าหมื่นแปดพัน บาท นะครับผมคันนี้แล้วก็บวกแพ็กเกจนี่จะมีกล้องรอบคันนะครับผมแต่นะครับผมการชุดแต่งของวิเตอร์เนี่ยอยู่ที่ลูกค้าต้องการเลยลูกค้าอยากได้แต่งแบบสไตล์ไหนนะครับผมแต่คันนี้นะครับผมก็คือจะแต่งนะครับสีเทาดำคันนี้นะครับมองอาจจะไม่ค่อยได้เห็นมากนะครับแต่งว่ามันจะสวยไหมนะครับผมก็คือ เครื่องยนต์นะครับจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้านะครับคันนี้เกียร์อัตโนมัติหก speed นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไล่ detail กันเลยนะครับกระจังหน้านะครับผมกระจังหน้าตัวนี้นะครับเป็นทรง ford นะครับผมขนาดใหญ่นะแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีกล้อง นะครับตัวนี้จะเป็นกล้องหน้านะครับจะเป็น ชุดนี้บวกแพ็กเกจก็จะเป็นกล้องรอบคันนะครับกล้องส่วนกระจังหน้าตัวนี้นะครับก็จะมีไฟสิวนะครับ แอล อี ดี สามดวง แต่ไฟตัวนี้ครับมันจะติดช่วงที่ว่าเราสตาร์ทเครื่องนะครับตัวนี้จะต่อแยกนะครับมีฟิวส์ต่างหากแล้วก็ชุดสเกิร์ตแต่งนะครับผมของวิเตอร์นะครับ เห็นไหมครับชุดแต่งของวิเตอร์ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นงานสเกิร์ตที่แปะเข้าไปนะครับ กันชนหน้าของเดิมยังอยู่นะครับผมแต่ตัวเนี้ยเรา แต่งเป็นสเกิร์ตวิเตอร์ก็คือคิ้วนะครับแก้มด้านข้างตัวนี้ เห็นไหมครับจะใหญ่นะครับแล้วแต่คนชอบนะบางคนอาจจะ ชอบอีกสไตล์เดิมๆของของของตัวเขาเองนะครับส่วนตัวนี้ก็มีเซ็นเซอร์หน้านะครับเซ็นเซอร์หน้าสี่จุด แล้วก็ไฟตัดหมอกตัวนี้จะเป็น แอล อี ดี นะครับผมตัวนี้ไฟตัดหมอกจะติดข้างที่เราเลี้ยวนะครับตามล้อที่เราเลี้ยวนะครับถ้าเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ ไฟตัวนี้ก็ติดด้านซ้ายนะครับผมหรือถ้าเราจะให้ติดสองดวงก็สามารถเปิดไฟได้นะครับเปิดไฟ on ได้เลยนะครับส่วนไฟหน้านะครับผม ไฟหน้าตัวนี้เป็นไฟหน้า daytime ขนาดใหญ่นะครับก็คือเป็น C-clamp นะครับเป็น C-clamp แล้วก็ไฟตัวนี้จะเป็น แอล อี ดี reflector นะครับแผงไฟ แอล อี ดี ครับจะอยู่ด้านข้างนะครับแล้วก็จะส่องไฟที่โคมนะครับทำให้นะครับไฟนะครับ ลำแสงนะครับจะไม่ฟุ้งกระจาย เห็นไหมครับ ส่วนชุดครอบตัวนี้ก็เน้นเป็นชุดครอบเป็นสีนะครับผมเป็นสีดำเงา นะครับสีดำเงามีคำว่า Everest ด้วยนะครับ แล้วก็ตัดกับสี สีเทาดำของตัวรถนะครับ ด้านข้างตัวนี้นะครับจะเป็นคิ้วตัวนี้จะเป็นชุดเดียวกับชุดวิเตอร์นะครับเป็นชุดเดียวกับชุดวิเตอร์เขา ส่วนล้อแม็กและยางนะครับผมตัวนี้เราก็เปลี่ยนล้อแม็กนะครับและยางให้ใหม่ก็คือล้อแม็กยังเป็นไซส์นะครับ ล้อแม็กขอบยี่สิบอยู่นะครับส่วนยางก็เป็นยางของโอตานินะครับแต่ตัวนี้นะครับผมจะดูทรงออฟโรดหน่อยเพราะว่า สองเจ็ดห้านะครับหน้ายางนะครับ แต่ว่านะครับแก้มยางห้าสิบห้านะครับแล้วก็ อาร์ ยี่สิบ แต่ทีนี้ที่เราดูว่าอาจจะดูใหญ่หน่อยนะครับผมห้า ห้าสิบห้าเท่ากันนะครับกับตัวที่มากับรถนะครับ น่าจะเป็นที่มิติของ หน้ายางนะครับผมเพราะที่มาจากโรงงานก็คือสองห้าห้าอันนี้เป็นสองเจ็ดห้านะ นะครับ ลายแม็กนะครับตัวนี้ก็เป็นของ เอ เอ Vampire นะครับผมแต่ลายแม็กนะครับลายสวยงามมากนะครับเป็นสีรมดำ ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ ขยับมากันต่อนะครับผมมาที่ตัวนี้มีคำว่าเทอร์โบนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็น single turbo นะครับเทอร์โบเดี่ยวนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้า เอกลักษณ์ของเขานะครับมีคำว่าสปอร์ตเป็นอะคริลิกนะแล้วก็ กล้องรอบคันนะครับก็จะมีเห็นไหมครับจะมีตรงนี้ ส่วนนะครับผม ชุดครอบต่างๆนะครับเบ้ารองมือตัวนี้ก็จะเป็นเน้นนะครับคันนี้ก็จะเน้นเป็นสีดำเงา นะครับมีคำว่า EVEREST สีแดงอ่าส่วนมือจับนะครับก็จะเป็นแบบ smart keyless นะครับก็สามารถที่จะล็อกรถได้นะครับผมหรือปลดล็อกได้นะครับ นะครับเห็นไหมครับ ส่วนตัวนี้นะครับที่เพิ่มเข้ามานะครับก็มีตัว blind spot นะครับก็คือป้องกัน นะครับเป็นเป็นสัญลักษณ์นะครับจุดบอดนะครับด้านข้างเห็นไหมครับ จะมีรูปรถนะครับแล้วจะมีไฟขึ้นนะครับ blind spot ตัวนี้ เอกลักษณ์ของตัว เอเวอเรสต์ตัวนี้นะครับผมก็คือเห็นไหมครับจะเป็นสีดำนะครับจะเน้นเป็นสีดำเลยนะครับของตัวสปอร์ตตัวนี้ ต่อมานะครับมาที่ด้าน หลังนะครับด้านหลังตัวนี้นะครับผมไฟนะครับผมก็จะเป็นไฟ signature ของเขา มีเฉพาะตัวสปอร์ตขึ้นไปนะครับผมถ้าเป็นตัวเทนจะไฟนี้ยังไม่มีนะครับผมก็ สามารถเลือกได้นะครับจะเป็นรุ่นไหนก็ได้นะครับส่วนส่วนไฟนะครับเป็นไฟเบรกไฟถอยนะครับคำว่า EVEREST ตัวนี้นะครับก็จะ ไฟเบรกนะครับก็จะเป็นสีแดงนะครับไฟถอยนะครับผมก็จะเป็นสีขาว นะครับ อันนี้ ฟิล์มนะครับฟิล์มตัวนี้ก็จะติดเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับผมก็คือบานหน้าหกสิบรอบคันแปดสิบให้กับลูกค้า ส่วนชุดแต่งของชุดสเกิร์ตแต่งของวิเตอร์ด้านท้าย นะครับเห็นไหมครับ จะมีเป็นสีเฉดสีตัดกันนะครับผมก็จะเป็นสีดำตัดบ้าง ท่อนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นท่อหมายเลขแปดนะครับหรือสามารถเลือกได้จะเป็นท่อเหลี่ยมนะครับหรือท่อกลมก็ได้เช่นเดียวกันเพราะตัวนี้จะเป็นสแตนเลสแต่งนะครับผม ต่อมานะครับลองดูรอบคันดูนะครับคันนี้นะครับมีการตกแต่งนะครับก็คือลงตัวนะครับผมเปลี่ยนล้อเปลี่ยนแม็กนะครับผม เปลี่ยนยางแล้วก็ใส่สเกิร์ตฟิลเตอร์แต่งคันนี้ก็ดูสวยงามแล้วนะครับส่วนภายใน ภายในตัวนี้นะครับผมก็คือสปอร์ตก็จะเน้นเป็นโทนดำ อ่านะครับเป็นโทนดำภายในกว้างขวางนะครับเห็นไหมครับ บางคนอาจจะถามว่าตัวสปอร์ตมีซันรูฟไหมตัวสปอร์ตนี่ก็จะไม่มีซันรูฟนะตัวนี้ก็มีเปิดไฟหน้านะครับเป็นเปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับแล้วก็ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับ หน้าปัดจะเป็นหน้าปัดขนาดแปดนิ้ว ส่วนหน้าจอกลางนะครับผมหน้าจอกลางตัวนี้จะเป็นตัวขนาดสิบสองนิ้ว ส่วนเกียร์ตัวนี้จะเป็นเกียร์ อัตโนมัติหกสปีดนะครับแล้วก็จะมีเบรกมือไฟฟ้า นะครับแล้วก็มีโหมดปรับนะครับปรับประหยัดนะครับ หรือปรับ โหมด ปกตินะครับลากพ่วงถนนลื่นได้เช่นเดียวกัน ส่วน ตัวเบาะนะครับเบาะจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับจะปรับเบาะไฟฟ้าเห็นไหมครับเราสามารถที่จะเลื่อนสไลด์ปรับได้ เห็นไหมครับแล้วก็เอนหลังได้ และตัวนี้นะครับผมจะมีหน้าที่ดันหลังนะ เบาะก็มาจากโรงงานนะครับนุ่มนวลนะครับทนทาน นะครับเป็นเอกลักษณ์ของ ฟอร์ดเขาอยู่แล้ว นะครับทนทาน มีคำว่าสปอร์ตด้วย เป็นยังไงบ้างครับ Ford Everest Sport ตัวนี้นะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับโปรดบอกว่าอยากได้แต่งแบบไหนนะครับมาคุยกัน นะครับเดี๋ยวเราจะมีบริการนะครับก็คือ ส่งให้นะครับถึงบ้านเลยนะครับผมหรือลูกค้านะครับท่านใดนะครับสน สงสัยนะครับในการแต่งนะครับหรือสเปครถต่างๆก็สามารถติดต่อผมได้นะครับเราไปดูที่ช่อง YouTube ผมได้พิมพ์คำว่าจารึกฟอร์ดได้เลยหรือแอดไลน์ด้านล่างได้เลยนะครับผมแล้วพูดคุยกันนะครับ มีงบเท่าไหร่อยากจะผ่อนเท่าไหร่นะครับผมยินดีให้บริการเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวก่อนนะครับผมสวัสดีครับ